ค่ะสำหรับวิธีการดาวน์โหลดโปรแกรม AcuConsole เวอร์ชัน7 นะคะสำหรับโปรแกรมนี้นะคะจะประกอบไปด้วย AcuStudio สำหรับบันทึกการเรียนการสอน และ AcuConference นะคะสำหรับประชุมทางไกล ขั้นตอนแรกนะคะให้เปิดเว็บเบราว์เซอร์นะคะ จากนั้นก็พิมพ์คำว่า AcuManager นะคะ .bll.in.th แล้วก็กดปุ่ม Enter ค่ะ เราจะมาพบกับหน้า AcuConference นะคะสำหรับคนที่จะดาวน์โหลดโปรแกรมนะคะ และใช้งานครั้งแรกนะคะ ให้ไปที่เมนูด้านบนซ้ายนะคะสำหรับผู้ใช้งานครั้งแรก คลิกเข้าไปค่ะ จากนั้นก็คือ ให้เราไป ดาวน์โหลดนะคะ หรือติดตั้งนะคะ แนะนำเป็นตัว AcuConsole นะคะ ซึ่ง ซอฟต์แวร์ตัวนี้จะเป็นชุดเต็มนะคะ ประกอบไปด้วย AcuStudio ถ่ายทอดสด แล้วก็ประชุมทางไกลนะคะ ให้เราดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งนะคะ ลองคลิกปุ่มติดตั้งนะคะ จากนั้นก็รอโปรแกรมเขาดาวน์โหลดนิดนึงนะคะ เมื่อดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้คลิกที่โปรแกรมค่ะ
วิธีการติดตั้งโปรแกรมนะคะ หลังจากที่เราได้รับซอฟต์แวร์ที่มีชื่อว่า AcuConsole 7 Setup มานะคะ ให้ดับเบิลคลิกที่โปรแกรม คลิกปุ่ม Run คลิกปุ่ม Next หน้านี้ให้ยอมรับเงื่อนไขนะคะ คลิกปุ่ม I agree คลิกปุ่ม Install เพื่อติดตั้งโปรแกรม จากนั้นก็รอจนกว่าโปรแกรมจะติดตั้งเสร็จนะคะ โปรแกรมก็แจ้งให้ติดตั้ง Animation Runtime นะคะ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วคลิกปุ่ม Finish เพื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมา ก็จะปรากฏไอคอนที่ทางด้านล่างนะคะ ขวามือนะคะ ที่มีชื่อว่า AcuConsole 7 นะคะ เมื่อเราต้องการเปิดโปรแกรมตั้งแต่เริ่มระบบให้คลิกขวาที่โปรแกรม จากนั้นเลือกไปที่เมนูเปิดโปรแกรมตั้งแต่เริ่มระบบ